ได้เห็นอะไร
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟาร์มโชคชัยนะคะดิฉันชื่อธกลรัตน์หรือเรียกว่าบีค่ะวันนี้จะเป็นผู้ที่นำท่านเข้าเยี่ยมชมด้านใน
ใครถ่ายสัตว์ได้เยอะกว่า ได้คะแนนเอางี้
อัปเดตในส่วนของโปรแกรมฟาร์มปัจจุบันกันนิดนึงนะคะ ถ้าใครเคยมาเที่ยวฟาร์มแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นความแตกต่างเนาะ ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะเราปิดท่องเที่ยวไปกว่า 2 ปีนะคะเพราะฉะนั้นกลับมาใหม่ยังอยู่ในช่วงการฟื้นตัว
จะได้เก็บไว้ดูที่บ้านเนี่ย ก่อนเนี่ย
ตอนนี้โปรแกรมก็เลยต้องสอดคล้องสถานการณ์คือเรียบง่ายนะคะคล้ายยุคดั้งเดิมนะคะ แต่ก็อำนวยความสะดวกที่จะมีรถเข้าและรถกลับเป็น
สุวรรณตีอะไรเงี้ย
ระยะระยะด้วยนะคะ วันนี้จะนั่งรถไปที่จุดเดียวค่ะโรงคาวบอย แล้วก็ทิ้งเวลาให้ท่านเพลิดเพลินกับกิจกรรมบรรยากาศดีๆได้ตามใจใส่เลย
จ้าโทรศัพท์
สนใจกิจกรรมซื้อคูปองด้านในนะคะ ขี่รถม้า
โทรศัพท์
นั่งรถม้าขี่ม้าต่างๆนะคะมีหลากหลายโปรแกรมเลยนะคะ
ในรถป้าโทรศัพท์น้ำไม่ได้
แล้วก็จะมีขบวนรถกลับเป็นรอบๆห่างกันทุกครึ่งชั่วโมง รอบสุดท้ายคือ 16:45 น.ของวันนะคะ ก็สามารถใช้บริการได้ ทีนี้มีเรื่องที่ขอความร่วมมือดังนี้ค่ะหนึ่ง
มีที่พัก
รบกวนในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยตลอดนะคะ
ถ่ายรูป
และเขาเรียกว่าล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เรื่องของการรักษาระยะห่างด้วย 2 โปรดงดสูบบุหรี่ในฟาร์มค่ะ ยกเว้นสถานที่ที่เรากำหนดให้เดี๋ยวดิฉันแจ้งทราบอีกครั้ง แล้วก็สุดท้ายอุโมงค์สเปรย์ที่ผ่านสักครู่นี้ต้องขอบพระคุณในความร่วมมือเป็นมาตรการก่อนเข้าฟาร์มปศุสัตว์นะคะ โอเค พร้อมออกเดินทางกันเลยค่ะ
นี่มันนั่งริมนี้นี่สิ
โอเคค่ะ เดี๋ยวแนะนำผู้ที่จะนำท่านเข้าด้านในนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอุษาค่ะ น้องเอี้ยงนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย
มันเอาไปทิ้งไว้แล้วเขาค่อยไปรับ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปให้ที่เพราะว่ามันเป็นโฟมมันแบบสถานการณ์
ตอนนี้แนะนำจุดด้านหน้ากันหน่อยค่ะ ที่เห็นด้านหน้านี้เป็นบ้านของท่านเจ้าของฟาร์มค่ะ ดร.โชคชัยบุรกุลผู้ก่อตั้งนะคะ ปัจจุบันท่านอายุ 84 ปีแล้วนะคะ แต่ท่านก็ยังเป็นนักสะสมตัวยงเลยนะคะ ของเก่าแก่ล้ำค่ามากๆนะคะ ที่เห็นบางส่วนค่ะซ้ายมือ ใครอยากชมมากกว่านี้นะคะ เชิญได้ที่พิพิธภัณฑ์โชคชัยค่ะ ตึกสีน้ำเงินด้านหน้าฟาร์มนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมท่องเที่ยวนะคะ อาทิเช่นรถหรูโบราณนะคะ หาชมยากเครื่องคริสตัลชวาลอฟสกี้สวยๆงามๆนะคะ กล้องปืนเนาะก็ลองไปดูกันนะคะ ถัดมาค่ะ โซนซ้ายมืออาคารสีขาวแล้วก็บริเวณใกล้กัน ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานที่ค่ะ เพื่อรองรับกิจกรรมใหม่จะเปิดตัว กุมภาพันธ์ปีหน้า เรียกว่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ หันมาดูโซนด้านหน้าขวามือกันหน่อยค่ะ คอกม้าค่ะ นี่ ใช้งานนะคะ ก็จะมีม้าหลากหลายพันธุ์อาทิเช่น สายพันธุ์ Quarter Horse นะคะ Arabian Thoroughbred นะคะ สังเกตว่าเราจัดแบ่งเป็นห้องเลยนะคะ เพื่อให้เขาอยู่สุขสบายค่ะ แม่อัดกันด้วยนะคะ ถัดมาสนามฝึกม้าค่ะ นี่ที่เห็นอยู่ด้านในชื่อเจ้าซีโร่ค่ะ เป็นลูกผสมนะคะอาราเบียนกับสโลเบลดนะคะ เจ้าตัวนี้นิสัยขี้เล่นเนาะ นี่การฝึกม้าอย่างน้อยประมาณ 3-6 เดือนนะคะใช้งานได้ซ้ายมือสนามฟาร์มสุนัขค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมี โชว์เล็กๆนะคะเป็น mini dog show นะคะให้ได้เห็นความทักษะของเขาแล้วก็การฝึกสุนัขคุมฝูงแกะด้วยนะคะ เป็นการสาธิตโรงเก็บหญ้าแห้งค่ะ ถัดมาขวามือเป็นคลังเสบียงของแม่โคนะคะ เราผลิตหญ้าแห้ง 2 ช่วงต่อปีค่ะ มิถุนาถึงกรกฎาคมและพฤศจิกาถึงธันวานะคะ ก็ หนักประมาณ 500 กิโลฟ่อนหนึ่งนะคะ ส่วนโซนซ้ายมือ ตอนนี้เป็นโซนการเลี้ยงโคที่อยู่ในวัยกำลังโต ไม่ว่าจะเป็นโคหย่านมและโครุ่นนะคะ ย้ายออกมาจากคอกอนุบาลนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงแรกเกิด ยุคเขาเรียกว่าโคเล็กจะกินนมนะคะ 3 เดือนจับหย่านมแล้วหัดกินพวกอาหารหยาบนี่แหละค่ะ ก็จะมาเรียนรู้การปรับตัวกับสภาพแวดล้อมด้านนอกนะคะ เริ่มโตขึ้น อาหารเมนูที่เขาได้กินก็เป็นพวกหญ้าพวกข้าวโพดนะคะข้าวโพดหมักดองหญ้าแห้ง แล้วก็เป็นอาหารเม็ดหรืออาหารข้นนะคะ ที่เขาจะได้กิน ใกล้ถึงโรงคาวบอยแล้วค่ะ กิจกรรมมีอะไรบ้างที่เราเกริ่นนำหน่อยนะขี่ม้าใหญ่ 80 บาทต่อรอบนะคะของเด็ก 50 บาทนะคะ รถม้าก็101นั่งได้ 3-4 ท่านพระเด็กผู้ใหญ่ ATV เดี่ยว 220 บาท แล้วก็ UTV ไปคู่ 330 นะคะ เช่าจักรยานปั่นเล่นเลย 30 บาทต่อ 30 นาทีนะคะ แนะนำสถานที่หน่อย อาคารหลังเล็กขวามือตรงนี้ค่ะ ร้านอึ้มมิ้วนะคะจุดจำหน่ายเครื่องดื่มไอศครีมค่ะ จุดสูบบุหรี่อยู่ใกล้ๆขวามือแล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ติดกันเลยนะคะ ด้านซ้ายมือโรงคาวบอยฟาร์มโชคชัยค่ะ ท่านสามารถติดต่อซื้อคูปองกิจกรรมทั้งหมดที่ร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เราจะมีเล่นเกมเรามีจัดโปรหลายรายการเลยนะคะ มีเกมมีขี่ม้าแคระนะคะ ลองสอบถามดูได้คุ้มมาก ส่วนถัดมาด้านหน้าซ้ายมือค่ะ สนามขับขี่ ATV UTV นะคะ สนาม short track รอบละประมาณ 2 กิโลนะคะ ก็สอบถามเงื่อนไขแล้วก็ซื้อคูปองบริการที่ร้านจำหน่ายของที่ระลึกได้เลย เอาล่ะ จุดด้านหน้านี้เดี๋ยวเราจะจอดให้ท่านได้ลงรับชม mini variety dog show นะคะ โชว์ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีค่ะ เป็นการนำเสนอในเรื่องของการฝึกสุนัขเพื่อใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทักษะพื้นฐาน basic หรือว่าการช่วยงานคุมฝูงแกะนะคะ กับการสาธิตของเรา หลังจากที่ท่านรับชมตรงนี้เรียบร้อยก็สามารถที่จะเดินพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะคะขบวนรถจะไปจอดรอรับท่านกลับที่ด้านข้างร้านอึ้มมิ้วนะคะบนถนนที่เราผ่านมาสักครู่นี้ รอบแรกที่จะนำกลับของเที่ยวเราคือรอบ 13:15 น.นะคะ แล้วหลังจากนั้นจะมีทุกครึ่งชั่วโมง ใครจะอยู่ยาวก็ได้นะคะ แล้วรอรถกลับตามเที่ยวเวลาได้เลยตอนนี้รับชมโชว์กันก่อนเลยค่ะ ใครสนใจเชิญได้ สัมภาระเอาลงไปด้วยนะคะ
ลงแค่นี้นะ ดูอะไรมาดูอะไร ไม่ได้มาดูอะไร เรากิน กินอยู่วัวควาย เอออยู่กับวัวเลย ให้ดูดีกว่า
และผู้มีเกียรติท่านทราบนะคะ อีกสักครู่ค่ะจะเริ่มการแสดงนะการฝึกสุนัขนะ Variety Dog Show นะคะท่านใดที่สนใจค่ะ ขอได้เชิญที่ลานการแสดงจุดนี้ได้เลยค่ะ
สมาชิกด้านล่างเดี๋ยวรถจะขยับออกนะคะรบกวนถอยห่างนิดนึงขอบคุณค่ะ
ขอความร่วมมือรักษาระยะห่างด้วยนะคะ ลักษณะจะเป็นการยืนรับชมนะคะ การแสดงโชว์ประมาณ 5-6 นาทีค่ะ หลังจากรับชมโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็สามารถร่วมทำกิจกรรมที่โรงคาวบอยได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดง Variety Dog Show นะคะ ที่ทุกท่านจะได้เห็นความน่ารักแสนรู้ความสามารถของสุนัขนะฟาร์มโชคชัยที่ได้ผ่านการฝึกมาแล้วนะคะ โดยในวันนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะนำทุกท่านมารับชม การฝึกสุนัขนะที่ผ่านการฝึกทั้งหมด 2 ระดับมาแล้วมีอะไรบ้าง การฝึกสุนัขเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างนะคะ2ระดับด้วยกัน 1 ก็คือฝึกระดับพื้นฐานค่ะ2คือฝึกระดับ Advanced นะคะหรือว่าระดับที่ขั้นสูงนั่นเองนะคะ โดยโชว์ชุดแรกค่ะเดี๋ยวเราจะมารับชมนะการฝึกสุนัขในระดับพื้นฐานกันก่อน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ ขอเชิญทุกท่านพบกับนักแสดงของเรากันเลย ขอเสียงปรบมือต้อนรับครูฝึกปัญญาและเจ้าเดฟค่ะ มาแล้วค่ะ พระเอกสุดหล่อของเราขนปุกปุยเลยทีเดียวอ่ะประจำที่สักหน่อยค่ะ มาถึงแล้ว สวัสดีทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีครูฝึกด้วยนะคะอ่ะเอามือลง <laughs> มีสั่งให้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับน้องเดฟนะคะ เดี๋ยวมันรู้จักเขาสักนิดหนึ่งเขามาจากไหนนะคะ มีอายุเท่าไหร่นะสำหรับน้องเดฟเนี่ยเป็นสุนัขสายพันธุ์ Border Collie นะคะ หรือว่าสุนัขต้อนแกะนั่นเองค่ะ ก็สายพันธุ์นี้มีถิ่นกำเนิดจากแถบประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็สกอตแลนด์ค่ะ ลักษณะเด่นของสายพันธุ์นี้นะก็จะมีขนหลากหลายสีนะไม่ว่าจะเป็นสีเทาดำนะคะ แดงขาวแบบดำล้วนก็มีนะคะ แล้วก็แบบสามสีนะรวมไปถึงน้องเดฟเนี่ยเป็นสีลายหินอ่อนนะคะ หาชมได้ยากมากเลย หรือว่าสี red merle นั่นเองนะคะ ดวงตานี่ก็จะมีสีซีดจางลงไปนะคะ ก็หาดูได้ยากกันเลย ตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะน้องหมานะ <laughs> น้องหมา3 ขวบนะคะ3 ขวบแล้วเป็นหนุ่มแล้วนะคะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ทักษะนะคะฝึกสุนัขนะคะ ในขั้นพื้นฐานมีอะไรบ้างอ่ะเชิญรับชมเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ครูฝึกก็จะ สั่งให้น้องเดฟชิดข้างลำตัวดูไว้นะเผื่อท่านใดที่อยากจะฝึกสุนัขที่บ้านนะคะชิดข้างลำตัวลำดับแรกก็อาจจะมีสายจูงนะคะเมื่อจำคำสั่งได้แล้วเนี่ยก็จะปลดสายจูงออกค่ะแต่แล้วก็สั่งให้นั่งค่ะหมอบค่ะ หมอบลงไป ฝึกทหารนะคะ ไปแล้วค่ะ ให้หมอบแล้วเดินไปไหนคะครูฝึกคำสั่งนี้เป็นคำสั่งให้สุนัขคอยค่ะ คอยนะคะ คำสั่งนี้เขาชอบมากนะคะเขาได้นอนด้วย อ่ะลองเรียกมาหาสิคะเขาจะมาหรือเปล่า มาแล้วค่ะแค่ตบมือก็มาแล้วนะคะคำสั่งของครูฝึกเนี่ยจะมีทั้งหมด2ลักษณะ มีสัญญาณมือแล้วก็คำสั่งเสียงอาจจะเป็นเสียงพูดหรือว่าเสียงปรบมือเสียงอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ที่เราฝึกเขามานะคะ เอาล่ะตอนนี้เบสิกพื้นฐานผ่านไปแล้วค่ะชิดนั่งหมอบนะคะจากนั้นเดี๋ยวมาดูความสามารถของเจ้าเดฟสามารถทำอะไรได้อีกนะคะ อ่ะ หมอบค่ะ หมอบลงไปนะคะอีกหนึ่งฉายาของเจ้าเดฟก็คือ Mister Slow นะคะดูจากฝีไม้ลายมือแล้วค่อนข้างจะเชื่องช้านิดหนึ่งนะคะ Mister Slow นะคะ อ่ะลอดใต้ขาค่ะกลับมาเห็นไหมคะเหมือนครูฝึกเขาใช้สายจูงทิพย์เลยนะคะวาดลวดลายเหมือนยิมนาสติกนะคะต่อลอดใต้ขาไปมานะคะ โอ้โหน่ารักมาก อันนี้ก็จำคำสั่งได้อย่างแม่นยำแล้วค่ะ มาดู ความสามารถต่อไปค่ะ Give me five ค่ะ โอ้โหซ้ายขวาซ้ายคอยค่ะคอยอย่าเพิ่งไปนะคะมาดูทักษะการกระโดดของเจ้าเดฟค่ะโอ้โห นี่ค่ะอย่าลืมซักเสื้อนะคะครูฝึก กระโดดค่ะ โดยเจ้าเดฟนะจะฟังคำสั่งเป็นภาษาไทยนะคะคุยกันรู้เรื่องนะกับครูฝึกพี่ออฟนะหรือว่าครูฝึกปัญญาค่ะโอ้โหไม่ธรรมดาขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักมากๆนะคะตอนนี้เดี๋ยวเก็บตัวกันก่อนนะคะสำหรับโชว์ชุดแรกจบไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูโชว์ชุดต่อไปกันดีกว่านะคะเป็นการฝึกสุนัขในระดับ Advanced Advanced ยังไงเห็นแกะไหมคะตอนนี้แกะเขาหลบซ่อนตัวอยู่นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการฝึกสุนัขในการคุมฝูงแกะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาพบกับนักแสดงกันก่อนขอเสียงปรบมือต้อนรับครูฝึกเทพดินค่ะ และน้องทาเคอูค่ะ เจ้าทาเคอูของเรานะสาวสวยสายโหดแห่งฟาร์มโชคชัย นะคะเป็นสุนัขเพศเมียค่ะตอนนี้อายุประมาณ1 ขวบครึ่งนะคะสายพันธุ์ Strong Arm เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะเราจะไม่รีรอช้านะคะครูฝึกขับเป่านกหวีด ออกคำสั่งว่าโกค่ะให้ทาเคอูค่ะไปต้อนแกะมายังลานการแสดงค่ะอันนี้เป็นทักษะในการโชว์อาจการ